ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราพาพี่น้องมาชมเจ้า SANY sy215c นะครับ เป็นรถขุด สัญชาติจีนนะครับ คันนี้ เจ้า SANY นะครับ ตักดินใส่10ล้อนะครับ โอ้ หลังจากฝนตกติดกันมา2 วันนะครับ <laughs> ความมันก็วุ่นวายนะครับ <laughs> ความมันก็วันบังเกิดนะพี่น้อง โอ้โห ดูครับ10ล้อกับรถดำวิ่งทางเดียวกันเลยนะครับ รถดำก็จอดรอนะครับ เป็นแถวนะครับ10ล้อก็ติดนะครับ10ล้อก็ติดนะครับ ที่เทลำบากนะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกนะครับ ข้างบนก็จะมีรถแมคโครนะครับ รอรับดินอยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งทางขวามือเรานี่จะเป็น10ล้อนะครับ ทีมงาน10ล้อครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นรถดำนะครับ ทีมงานเรานะครับ เอาครับ ถอยมาแล้วครับพี่หลงพี่หลง นี่ครับ เป็นเจ้าสนามบ่อดินนะครับ โอ้ติดกระบะดีจัดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการลอกเปิดหน้าก่อนนะครับ เป็นการเปิดชั้นแรกนะครับ น่าจะใส่ ยังไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า ดินหนืดมากครับข้างบนครับ ที่เทก็ยากนะครับ ไปครับใส่ห้าตักนะครับใส่ห้าตักหลวมๆนะครับ อ้าว ออกตัวดับซะแล้ว โอ้ นี่ดับ3รอบแล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เหยียบกระจุยครับ ฝั่งทางนู้นก็ กำลังเริ่มทำทางนะครับเตรียมจะลงงานนะครับนู่น ฝั่งทางนู้นนะครับ โอ้รถแมคโครเยอะแยะมากมายครับรถดำรถ10 ล้อครับเพียบครับ ดินทรายก็สวยๆงามๆเลยนะครับ อ่ะ ทางโน้นก็เจ้าโกมัสุนะครับ PC 210นะครับ เป็นรถทีมงานพ่อใหญ่คำนะครับ นี่ เอามา2ตัวนะครับรถดำ2คันนะครับ รถรับดินคันหนึ่งครับ แล้วก็ รถขุดคันหนึ่งนะครับเอามาอีกคันแล้วครับสำหรับ10 ล้อนะครับ เอามาชมกันต่อครับ ฝั่งทางนู้นก็เป็นงานของทีมงานจ่าเอกนะครับ อุบลดัมซิ่งนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ เลย ป๋าคำไปนะครับ ถอยมาเลย ดินมันเหนียวครับ ดินมันเหนียวครับผม จะปูทำทางยากนิดนึงครับ ฝั่งทางนี้แกก็ต้องลอกเปิดหน้าไปก่อนนะครับเพราะว่ารถดำ มันขึ้นไปเอาดินไม่ได้นะครับ ต้องลอกเปิดหน้าไปก่อนนะครับชั้นแรกนะครับ อ่ะมาอีกคันแล้วนะครับ สำหรับเจ้า10ล้อ เสียงโบหวานเจี๊ยบนะครับคันนี้ ไป ใส่ พอได้นวดทางนะครับ เอาดันดันดันละเป๊ะ โอ้โห อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ